ส่องบ้านมดดำ คชาภาหลังใหญ่อลังการอายุเกือบ ห้าสิบ ปีค่ะ เป็นดาราพิธีกรฝีปากกล้าอีกคนค่ะสำหรับมดดำ คชาภาผู้ที่มากความสามารถทั้งงานพิธีกรและจัดรายการโลดแล่นอยู่ในวงการมานานหลายสิบปีเป็นที่รู้จักกันแถมฐานะทางบ้านนี้ก็ยังรวยมากๆด้วยเชื่อว่าหลายคนอาจจะไม่เคยทราบมาก่อนนะคะว่าพิธีกรคนเก่งมีบ้านที่ลาดพร้าวนนทบุรีและภูเก็ตอีกด้วยส่วนมากจะอยู่ที่บ้านลาดพร้าวเลยค่ะบ้านที่นนทบุรีจะไว้ใช้สำหรับในการถ่ายรายการเพราะว่าฮวงจุ้ยที่นั่นดีติดแม่น้ำวิวสวยแถมบ้านนี้ยังเก่าแก่เกือบ ห้าสิบ ปีด้วยปัจจุบันจะมีการปรับแต่งโทนเป็นการรีโนเวทตลอดเพื่อไม่ให้ดูเก่าและทรุดโทรมทำเอาหลายคนที่เข้าไปต่างอุทานเป็นเสียงเดียวกันว่าโอ้โหนี่บ้านหรือวังกันแน่เพราะว่านอกจากจะยิ่งใหญ่แล้วยังมีความกว้างของเนื้อที่มากกว่าห้าไร่อีกละค่ะจะเป็นยังไงเรามาชมภาพไปพร้อมๆกันเลยค่ะ